สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอลำลูกกานะคะจังหวัดปทุมธานีค่ะนี่เลยค่ะร้านน้อยโฟโต้ค่ะสัญลักษณ์เอฟสันดิจิตอ l a b ค่ะงานพิมพ์คุณภาพครบวงจรมาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะเราไปดูด้านในกันนะคะว่าเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ อโต้อำเภอลำลูกกาจังหวัดประมธานีนะคะร้านน้อยโฟโต้เปิดบริการร้านถ่ายรูปมานานหรือยังคะย่ายีกว่าปีแล้วโอ้โห20กว่าปีแล้วแสดงว่าประสบการณ์การทำงานนี่โชคชนมาเลยในตลาดนี้เดียวโอเคแล้วย้ายมาอยู่ที่ลำลูกกาเนี่ยนะคะในร้านน้อยฟโต้ให้บริการด้านไหนบ้างคะก็ตอนนี้ก็เรื่องของการถ่ายรูปดวดนะฮะแล้วก็พวกใส่กรอบรูปค่ะมีทั้งการพิมพ์สแกนค่ะ ตัดกรอบเครื่องบัดไวน์นองไวน์เหลวทั้หมดเลยทั้หมดเลยเรียกว่าจริงๆร้านน้อยโฟโต้เนี่ยนะคะเป็นร้านถ่ายรูปที่เป็นระบบของเก็บแส์ดิจิตอลครบวงจรุงจอดเลยร้านตัวแรกอยใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรในร้านบ้างคะพอจะแนะนำได้ไหมเอ่ยได้ครับโอเคไปค่ะโอ้โหถ่ายรูปเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะพี่อาครับผมทำไมต้องมีเยอะขนาดนี้คะนี่ก็ตัวรอ รับงานลูกค้าค่ะงานหนุนยอดเยอะๆใช้เวลาแค่เดียวถ้าสมมติว่าลูกค้ามาสักพันใบเจยใช้เวลานานขนาดไหนคะสามเครื่องน่าจะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะสีสันเป็นไงคะเฮียสวยสดงามครับลูกค้าเป็นไงคะชอบชอบมากเพราะว่าเราใช้กระดาษและหมึกเป็นของแท้เอฟสันแท้นะคะอุปกรณ์นี้ใครเฮียนี่เครื่องอะไรคะอันนี้ก็คือเครื่องขยายรูปหน้าสี่นิ้วหน้ากว้างสี่สี่นิ้วเลย กำลังทำงานอยู่กำลังกำลังพิมพอยู right ่อ้งั <the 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 ้นเดี๋ยวเรามารอดูผลงานตัวนี้กันดีกว่าเนาะว่าออกมาสีสันเป็นยังไงนะคะอันนี้รูปเก่าใช่ไหมคะเฮียใช่ครับมันน่แสดงว่าที่นี่ก็คือรับตกแต่งรูปเก่าแล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นรูปใหม่อย่างนี้ได้เลยจากเครื่องเอฟสันอุันนี้วัสดุอะไรคะเฮียอ๋อนี่เคนวาครับเด้งดึงได้ด้วยที่ร้านก็รับบริการด้วยใช่ครับพิมพ์จากเครื่องพิมพ์แล้วก็ใส่กรอบเขาเรียกว่าถุงเฟรมใช่ไหม เครื่องมือพร้อมมันก็ดีอย่างนี้นี่เองค่ะได้งานตอนไหนอยากได้รูปตอนไหนนะคะปิ้นปั๊บรับกลับบ้านได้เลยค่ะมาที่เครื่อง T 5 4 3 0ี M นะคะสำหรับเครื่องนี้เครื่องนี้มีสแกนเนอร์ในตัวค่ะจะใช้บริการอะไรบ้างคะบนิกาตอนนี้ก็จะเป็นพวกอินแบกแกนค่ะเยอะมากเยอะมากก็คือเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารสีขนาดใหญ่เลยหน้ากว้างได้ถึง A A 0ูก็คือ36นิ้วเนาะทราบว่าตัว จนนกระดาษธรรมดาที่เป็นกระดาษพับแบบได้โดยมึกมึกกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เราสามารถพิ้นได้เลยเสียบแบบใดใ้ได้ส่วนถ้าเป็นภาพเก่าเราสามารถสแกนสแกนพิ้นได้เลยจาก A4 ขยายเป็น A0 ได้เลยอ่าโอเคแล้วข้อสำคัญของเพื่อตัวนี้ค่ะพียค่ะก็ลูกค้าสามารถรอรับได้เลยครับรอรับได้เลยค่ะ ยังค่ะยังไม่หมดค่ะสำหรับร้านน้อยโฟโต้ยังมีเครื่องถ่ายเอกสารสีอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นของเอฟซานือนกันค่ะตัวนี้เอาไว้รับบริการอะไรคะเฮียรับบริการเอ่อพวกทำนามบัตรจัดพิมพ์การ์ดค่ะต่างๆนะค่ะรวมถึงการส่งไฟล์ผ่านสมาร์ทโฟนอ๋อหมายความว่าเรามีไฟล์เก็บไว้ในมือถือเราก็สามารถที่จะมายิงผ่านเครื่องนี้แล้วก็มีออกมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าคอมพิวเตอร์เลยทำไมไม่ไฮเทคขนาดนั้นคะเฮียี่าะครับ บริการล้างอขยายรูปแล้วนะคะก็มามุมนี้ได้ค่ะมาเลือกกรอบสวยๆมีไว้บริการทุกไซส์ทุกขนาดและก็ราคาย่อมเยานะคะอาดรูปร้านน้อยโปโต้นะคะพร้อมกับอัลบั้มดิสันดิจิตอลสวยๆกับบ้านไปด้วยนะคะบริการงานพิมพ์ครบวงจรขนาดนี้ถ้าลูกค้าจะมาใช้บริการมาได้ที่ไหนคะเฮีครับสามารถเสิร์ชหาได้ทางทางก o เกนะฮะค่ะคำว่าน้อยโฟโต้ก็คือครับ ก็คือน้อยโฟโต้อำเภอลำลูกกาจังหวัดประทุมธานีนะคะมาใช้บริการงานพิล์ครบวงจรแบบนี้ได้เลยนะคะเสิร์ชหาได้นะคะใน Google Map ค่ะน้อยโฟโต้ค่ะทิ้งท้ายไว้เช่นเดิมทุกครั้งนะคะธุรกิจเป็นของคุณอย่าหยุดพัฒนานะคะและที่สำคัญนะคะสนใจนะคะทำให้ธุรกิจของคุณเป็นเรื่องง่ายติดต่อเรา v ีมอลแอนด์ทิมนะคะ